เบลล่าพิงกี้เฉิดฉายารันเวย์ผ้าไทย นครพนมจัด Fashion Week ปลุกพลัง Soft Power โชว์ศักยภาพเมืองวัฒนธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม จัดเต็มขนทัพผ้าพื้นถิ่นในตำนาน ทั้งผ้ามุกนครพนม ผ้าไหมมัดหมี่ และเสื้อสีโคตรบูรณ์มาขึ้นรันเวย์ในดีไซน์สุดล้ำ ผสมผสานความเชื่อความศรัทธาเข้ากับแฟชั่น ดึงนางเอกสาวเบลล่าราณีในชุดผ้าไทยสุดสง่า สะกดทุกสายตาสะท้อนภาพลักษณ์นครพนมเมืองสามที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สวยที่สุดและงามที่สุด พร้อมชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสประสบการณ์ Five Must Visit Eat Shop Meal Rest ถือเป็นการยกระดับผ้าไทยจากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่สินค้าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ที่จับต้องได้จริงค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ เอ่อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ธันวาคมนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากงาน ดี เอ็น เอ นะครับ ซึ่งถือว่า จังหวัดนครพนมนะครับ ได้รับเกียรติและก็ได้กระตุ้นนะครับ ในสิ่งที่เรียกว่าเป็นจิตวิญญาณของชาวนครพนมนะครับ วันนี้เราได้ร่วมเดินแบบกับนางแบบกิตติมศักดิ์นะครับได้ โชว์ผ้านะครับ ได้นำผืนผ้า ได้นำสิ่งที่เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของนครพนมสู่สายตาโลกก็คือเรื่องของถูกแฟชั่นโชว์นะครับ และที่สำคัญมีนางแบบมืออาชีพนะครับ มีภาคีเครือข่ายได้เข้ามาร่วมทำให้ทุกคนนะฮะได้รับรู้ซึมซับนะครับถึงความงดงามนะครับของโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าและสิ่งที่เรียกว่า ดี เอ็น เอ ของนครพนมครับครบถ้วนต้องนำเรียนว่าครบถ้วนนะครับ นั่นหมายความว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับนางแบบที่เป็นเยาวชนนะครับจากมหาวิทยาลัยนครพนม และก็นักเรียนนะครับได้เข้ามาร่วมกิจกรรมได้ร่วมแสดงออกและที่สำคัญได้นำสิ่งที่เรียกว่าเป็นหัวใจของชาวนครพนมสู่แฟชั่นในระดับชาติและในระดับโลกต่อไป นี่คือสิ่งที่เราได้ร่วมกันเพื่อที่จะเชิดชูความยั่งยืนของนครพนมครับ
ค่ะก็อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการได้ได้นำเรียนไปแล้วนะคะว่ากิจกรรมเราต้องการเผยแพร่อัตลักษณ์ความเป็นของนครพนมนะคะผ่านผ้ามัสใช่ไหมคะท่าน
ครับ
อ่าวัฒนธรรมไม่ว่าวัน ที่ผ่านเมื่อวานนี้นะคะเราก็เป็นในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมนะคะวันนี้เราก็เป็นในเรื่องของผ้าผ้าลายมุกของนครพนมผ้าถิ่นต่างๆนะคะแล้วก็เรามีความเป็นชนเผ่าด้วยนะคะเก้าชนเผ่าสองเชื้อชาตินะคะก็มารวม
อ่า นี่
มาร่วมแสดงในวันนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอาหารต่างๆนะคะ เราก็จะมีโชว์นะคะ
แน่นอนครับว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับที่ทาง ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะครับได้ร่วมกันรังสรรค์นะครับต้องขออนุญาตกราบขอบคุณนะครับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้สนับสนุนและให้เกียรติเลือกนครพนมเป็นพื้นที่สำหรับการเชิดการชู
กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
และที่สำคัญกิจกรรมนี้นะครับไม่ใช่แค่ สาม วันนี้นะครับเรามีกิจกรรมต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นงานแห่ดาวในช่วงคริสต์มาสนะครับไม่ว่าเป็นงาน Winter Festival ซึ่งถือว่าเป็นงานหลัก วันนี้หนาวมากนะครับต้องบอกไว้ก่อนเมื่อเช้านี้ สิบห้า องศา เย็นเจี๊ยบเลย ลมจากแม่น้ำโขงแรงมาก อยากให้นักท่องเที่ยวได้มาร่วมสัมผัสบรรยากาศเย็นสบายและอบอุ่นด้วยหัวใจที่ชาวนครพนมพร้อมต้อนรับท่านผู้เกียรติทุกท่านภายใต้ ห้า มัส